เราก็สร้าง จิตเรา เจริญอานาปานุสติ สร้างกลไกคอมพิวเตอร์ บุญเอาไว้เยอะๆแล้วมันจะรู้ ทุกข์รู้สุขรู้ชั่วรู้ดีรู้บุญรู้บาปอยู่อย่างนั้น แม้แต่เราจะ ค้าขาย เราจะรู้เลยถ้ามีสติรู้เท่าทันแล้วเออวันนี้ขาดทุน เออวันนี้กำไร ถ้ามีสติดีแล้วมันจะรู้ทั้งสองข้อเลย มันจะให้เราขาดทุนตลอดชีวิตมีไหม นั่น จะให้ได้กำไรตลอดชีวิตมีไหมนั่น ถ้ารู้จริงแล้วสบายไหม สบายเลยนั่น แต่อย่าขาดสติอยู่ เราก็จะเผลอทุกข์กับมันพอมันเผลอทุกข์ทอทุกข์ขึ้นมาปุ๊บ ลองยกทุกข์ขึ้นมา ส่องดูสิมาปฏิบัติดูสิ จิตเราฟุ้งซ่าน จิตเรามัวมืด ไม่สว่างไม่เย็น ทุกข์ขึ้นมาส่องจะเห็นไหม นั่น ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าจิตเย็นจิตสว่างแล้ว ทุกข์เห็นเลย ทวนเห็นหมดเลย แต่ต้อง เห็นการเกิดดับ เห็นมุตติรูปมุตตินามให้แจ่มแจ้งก่อนเห็นรูปประขันนามประขันให้แจ้งก่อน
จะค่อยๆคลายออกใช่ไหมคะ
คลายแน่นอน เพราะมันจะเห็นการเกิดไม่เที่ยง การแก่ไม่เที่ยงการเจ็บการตายไม่เที่ยง ทุกวันไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แม้แต่หิวก็ไม่เที่ยงอิ่มก็ไม่เที่ยงร้อนหนาวก็ไม่เคยเที่ยง เราต้องหมั่นเจริญ รู้เท่าทันทุกข์ บ่อยๆมิฉะนั้น จิตมันจะสะสมตะกอนนอนก้นสะสมทุกข์ ทุกข์หนักๆเข้าแบกไหวไหม แบกไม่ไหวพระพุทธเจ้าถึงตรัสเอาไว้ทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้ ถึงสอนให้เราแก้ที่ต้นเหตุของทุกข์ มันย้อนมันฝึกฝน แล้วต่อไป ภูมิต้านทานจะเก่ง ถ้าภูมิต้านทานเก่งแล้ว โอ้โห ลูกหญิง ความตั้งใจมัน มันดีจริงๆถ้าเป็นทุกข์เสีย อาจจะแพ้มัน แล้วกว่าจะพ้นทุกข์มันกินเวลามันนานมันทรมานจริงไหม
แพ้มาตลอด
นั่นแพ้มาตลอด นี่แหละ ถ้าเราแจ้งในทุกข์มากๆเข้าแล้วก็โอ้โหมันสบายเออรอบนี้ขาดทุนสองแสนรอบหน้าจะเอามันสักสี่แสน เออนั่นเห็นไหม เออคนที่มันมีสติ มันคิดเอา ทบต้นทบดอกมันจะเอาสี่แสน นะ นี่ไม่ทันได้สู้ได้คิดอะโจมไปไป กับทุกข์ หัดชนะมันบ่อยๆมันแพ้ได้มันก็ชนะได้เขาถึงเลยบอกมีมืดมันก็ยังมีสว่าง ของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้